นี่คือภาพบรรยากาศตลาดนัดวันพุธเต่างอยได้อันนี้ ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้ามาบริเวณตลาดนัดวันพุธเต่างอยได้ คนก็มาหลายได้อมื้อนี้คนมาซื้อของเนาะ ร้านค้าก็มีผู้อ่านนะ แนวอยู่แนวกินมีครบมีคู่อ่านไว้บริเวณตลาดนัดวันพุธเต่างอยนี่มีคู่อ่านนะ นี่คือภาพบรรยากาศ ตอนเช้า ตอนเช้าของวันพุธ ในบริเวณตลาดนัดวันพุธของเต่างอยนะ จะมีทุกวันพุธนะมีตลาด อันนี้เขาเจ้าขึ้นป้ายไว้ ตัวละห้าสิบบาทนะเสื้อผ้าเสื้อเสื้อเสื้อตัวละห้าสิบบาท นี่ก็ร้านเสื้อผ้าเหมือนกันนะ นี่คือภาพบรรยากาศในงาน ตลาดนัดวันพุธเต่างอยนะ ภาพประคำผสมได้เอาภาพบรรยากาศตลาดนัดเต่างอยมาให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ คนก็มาหลายอยู่นะ คนก็มาหลายพอสมควรได้คนไปหน่อยได้คนตลาดนัดมื้อนี้ ตลาดนัดวันพุธมื้อนี้คนมาหลายเลย นี่ร้านขายเสื้อผ้า นี่ร้านขายเกิบพี่น้องเกิบเกิบเกิบ เกิบก็มีหลายรุ่นหมดแล้ว เกิบเตะมีครบได้ นี่ร้านขายเกิบขายเตะมีขวาน เตะก็มีทั้งเตะซบเตะบ่ซบเตะคีบอยู่ในมีขวาน นี่คือภาพบรรยากาศในงานตลาดนัดวันพุธเต่างอยแหละ บรรยากาศก็อึมครึมพี่น้องมื้อนี้มันบ่แดดบ่แดดว่าง่ายมื้อนี้ มันบ่แดดมื้อนี้ ตลาดนัดบ้านเต่างอยมื้อนี้บ่แดดพี่น้องคืออยู่มื้อนี้วันพุธวันพุธมื้อนี้ คนก็มาหลายพอสมควรอยู่นะ